เฮ็ดหยัง
เอาเป็นว่า
ปลาอยู่ไสลูก ปี้งปลาให้ไผ
พ่อพ่อทำไม
ป้าลุงลูกชายสิดังไผปิ้งปลาสู่พ่อสู่แม่กิน
ทำไมเจอ
สู่ป้าสู่ลุงกินเพิ่นว่า เบิ่งแหน่ อืม <coughs> อ่ะหันหน้ามาดูหันหน้ามาดู
จำไป
หึ
จำไป
หึ
จำปาดูปา จำปาจำ
โดย
ปาจำปาเอาจำปา
หึ โดยโดย ฮะ
เอาจำปา
ต้มปลา
เอาจำไป
ใช้ปลาไหนใช้ปลานะ
นี่ไปไปจำปา
ดังไฟต้มปลา
อ่ะ
ใช้พาปลาดุงไปเบิ่งปลาด้วยอยู่ในไส ปลาอยู่ไสลูก
นี่ บานนี่ไป
ปลานิลใช้พอเอาปลานิลมาบ่
นี่
ฮะ
เอามัน ไอ้บ้านมัน จะต้องทุบตามีบ้านมัน
กะละมังสีขาว อยู่ไหน
สีเอ็นหมกกระปอม หมกผักบัว แล้วก็ผัก
นี่นะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ย
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สบายโต
อ้าว
ปอมสองหาสองมื้อยังได้ก้อยเว้ย
เดียว
แต่มื้อนี้บ่ก้อยมื้อนี้มื้อหน้าก้อยเด้อสิหมก
ก่อสองเถื่อแล้ว
หมกคือขัวเอา ขัวก็ได้เนาะ
มันคือตาย
ขัว ปลากะเฮาไปยืนจำดิพี่น้องปั่นกัน
นอนหงายท้อง
ตายแล้วเอาออกเด้อพ่อเอาออกเอาออกมันสิเน่า เพราะมันบ่ทันตายคัก
โอ้ยมัน
ใส่ใส่ ก่อน ก่อน
อ่ะ น้ำปลาได้น้ำปลา ปลานิ่น
ปลานิลบ่ลูก
อ่าเจอปลานิ่น
เออมาอยากกินปลานิล ให้พ่อไปตึกให้ให้ปลานิล
อืม หนู
หิวโอ้ยสินหิวกว่าลูกท้องอีกเด้ <laughs> สุภาพมันต้นนี่ไปให้ลุงฮีบเบิ่งดู เอาปลานิลไปให้ลุงฮีบเบิ่งดูใส่ปลานิลน่ะ ใส่ไปให้ประเทศเบิ่งดู ไปห้ามน้ำไปลูกปะ ปะเมียนให้แล้วปิ้งปลา
บาบิมบา
ปิ้งยังไงมันบ่สุกจักเทื่อนะมันบ่มีไผนะ ไปห้ามน้ำ ห้ามน้ำ อย่าพาอย่าพาไปทางนี้ไปทางนี้ นี่แม่สิพาไปเบิ่งอันนี้ ไอ้แทนไอ้แทน แทนเอ้ย
หลายได้เลยนะ เยลืม
สวยแล้วน้องกรแต่ง
สวยสวยเลิศเลิศ
เข้าตากูเลยเหรอ เนาะพาน้องว่ากูที่ลูก
เลิศมาก
อย่านะ
พาว่าเจ้าคอยเจ้าคอยน้องมันเห็นแต่ความจำดีนะ
สวยสวยเลิศเลิศ จำดีจำดีน่ะ
จำดีนะจำดีนะ
เยมตะโก
อย่ามาสิติกาลิกชิต
เมืองเขา
อย่ามาหาร้องเพลงอ้วน
บ่เอ้ยสมใจ
อย่า
เดี๋ยวตอนกระโดดว่าบอนมาเชื่อเอา
มาซิงแต่งให้หอลำเด้อ
ว่าอยู่แกได้
ลูกประเทศเจ้าน่ะกินไผ่
อย่าไอเดรี
เราไม่อยากเล่น
ยายแหลมขอโทษโซ่
ไอ้อ้วน อ้วนไปเอาให้หน่อย ไปเอากระจกให้หน่อยเร็ว
อ้วนมึงเป็นหยังก็เลยนะโอ้ยสิได้ตีลูกอีนายดาวเนี่ย
ห้องของเพลง
เอาสีใดสีตาล
มันสิติดลิขสิทธิ์บ่
อย่ามา อย่ามา
มันสิติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ยเอ๊ะ
หลับตาลง หลับตาลง
บ่เป็นนี่ บ่
บอก
เป็น
บอก
เป็น
สีคนเลิศเออคนเลิศ
เบิ่งเบิ่ง
สี สีแดงเต็มตา
เออหลับตาลงนิดนึง
แดงแจ่ม
หลับตาหูจักหลับตาเด้อเออ
เรามาเติม
น้อยมึงอย่าเป็นหมอ
ไอเทนเป็นเจ๊ตุ๊ดเหรอ เจ๊เทนเลยเจ๊เทนงดงาม
กีตาร์ก็มีจกออกด้วยห้าจะออก
บัดนี้เจมินเลยว่ะ
อ่ะ
อืมเจเต็มเลยเดี๋ยว
เบิ้ง หลับตาก่อน
ไอ้น้ำไปเอากระจกให้หน่อย
มินนี่เป็นน้องคนสุดท้าย
ไม่
พี่ต้องเสียสละให้น้อง มินนี่คนที่สอง
เออ มันนี่คนที่สอง
แต่อันนี้ไม่รู้
หลับตาลง
มาก่อนได้ไง
เอามา
กูจะไปรู้ได้ไงวะ
เอามา
อย่าพาน้องกูยังวะ
ให้น้องน้องมังกรแต่งก่อนสิ
มามามันไปกินไข่เลยนะ
ไอ้น้ำบอกให้ไปเอากระจกให้หน่อย
น้ำเอากระจกให้พี่หน่อยเร็ว
น้องเฟือง
โอ้ยพอดีไม่ว่างอ่ะนอน
มันไปหลักกินไข่ละ คือเฟือง
สตรอเบอรี่จ้ะ
เนี่ยไม่ไม่ไม่
เงื่อนตาขึ้นดู
คนงามเออคนงามเออ
เบิ่ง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 
อันนุ้ยต่อ
อืม
เอองามอีหลีไหนเอามาผมปลอมมาใส่ให้กันงาม
มันสิขี้ไล่กระต้อนนี่แหละ
เอาบ่เสียมาใหายผมปลอม
หลับตาลงหลับตาลง
เจ้าของไผ่
ใหญ่ลืม
หายอาการได้ใส่
บัว
ได้ไหม
ไอเทนแล้วกับเจ้า
มาเด็ดทำเนี่ย
บ่แน่ ไอเทนแล้วเจ้าเด้อ
อย่าเห็ดอย่าเห็ดอย่าเห็ด มาสิปัดให้
คอยที่ถาม
อ้วนแล้วมันวะ
ไอเคียดออก
เฮ็ดลูกเฮ็ด
บอลำเลือกนี่นะ
มาคือเลิศแท้
เจ้าจื้อเจ้าจื้อบอลำเลือกเขาเต้น
หาไม่เจอเมื่อกี้อันนี้เจออะไรไม่รู้เหลี่ยมๆอยู่
เอามา เยี่ยไอแลม
มันมีหลายอันอยู่ลูกมันมีหลายอันอยู่เบิ่งแม่เอาให้มา
ส่องหน้าตาตัวเองดิ
มัน
นี่บักลาตัวนี้ อย่าไปเฮ็ดชี้มันออกไหน
พี่โรโน่ ต่อคิวนะคนสุดท้าย
มาเต็อย่าไปใส่อ้ายบักชีคีละไอ้ลูก
คนสุดท้าย ใช่บักฮามนะเอาใช่นอกนะ
นี่คีย์บอร์ด
เอ้ย จะเล่นไหนจ๊ะ
อย่าเล่นไอ้กา
คือหมอลำเหลือง
ใช้ซูซี่นะอัน
ไอ้ติ้งน้องจุ่ม
อืมอืม
บ่เฮ็ด
เออคือหมอเรื่องนี้นะวิน
ผู้ผู้ไปท่าให้อ้วนท่าให้อ้วนเร็วท่าให้อ้วน
อ่ะมันตกแล้ว
แม่ติ้งยาวให้คอยเลิศได้ได้
เฮ้ยมันจิ้มแล้วมันจิ้มแล้ว ถ่ายอ้วนแล้ว ยะ
ให้อ้วน
ถ่ายอ้วน
มามา
ได้ได้
เร็ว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 แต่งลายเด้อหาสุดมาใส่เอื้อยเด้
ไอ้
มาหา
เอามาเก็บให้หน่อย
อย่าหยอกอาย
เอาเงี้ยลูกเอาเงี้ย
<laughs>
ไม่หยอกไอเพน
น่ะจับอีกแล้ว
อาเจนเบิ่งเยอะๆมึงเยอะนะ
ค่ะขี้ได้แต่กูเอา
หอดไปหาสูตรมานะใส่ละ
ละอาจจะเฮ็ด
ไว้ไว้ไว้แต่งไว้ไว้ ไปเรียกแม่มาหวีผมเด้ ด่วน เร็ว
เบิ่งเบิ่งนะมาให้ปัดเนี่ย
ไว้ไว้ให้เวลาสิบนาที
ปัดแน่ ปัดแน่
อย่าไปใส่ได้ เบิ่งเบิ่งลูกน่ะอีกข้างละเบิ่ง
บน ติดผม เจ็บเจ็บ
อุ้ย มันคือผับบ่ได้
แต่ตีงยาวให้ขอเลือดอะไรได้
หัวกูเห็นเลือดแล้ว
ว่าบ่
เออ
สีปากได้บัดนี้ซู
โน่
คอยมีไหน
โน่
นี่ก็ต้องแดงๆนะมันจังอันน่ะ
บ่
ใส่แม่เอื่อยเด้
ฮะบ่
หอดไปตามแม่เอื่อย ไก่หอดจังได้ละ
อ่ะเฮ็ดเฮ็ด
กูจะมันเป็นบ้าเด้ มาต้องตาม
นี่ไงหวีอ่ะ
แหวนอันนั้นมันแหวนไม่ใช่หวี สบายดี สองสาวกำลังทำความสะอาด ใจน้ำยาแล้ว อ้าว เอาสิบาท มาเร็วๆให้ทำความสะอาด
ไอ้ติ้งง่ายกว่าทั้งร้านเหรอ
ให้บ่ได้ให้เห็ดแต่สั้นนี่กับสั้นนี่ สองขางเท่านะบ่ได้ให้เห็ดลาย
ข้างนี้
อืม
ตาย ตาย ตายแน่
เด้สุหมอเห็ดแล้วล่ะเอี่ยมคักปะยังบัดนี้
ๆตายแน่ๆ
โพ ขี้ฝุ่นในพื้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่มากวด
เอาแค่สิบบาทพอแล้ว
อืม ตามใจ
แต่หนูเช็ดนี้แล้วอะ ไปพื้นพวกนี้
อ่ะ
ที่เหลือก็ให้มินนี่ อันน่ะอะไร เอาออกมา น้องไปไหนแล้ว
ไปเล่นแล้ว
อืม เอ่อ
พุ่นร้ายเลย มันแคมทางเนาะ
ไอ้ปิ๊ง ตอนนี้ได้ยินเสียงแมวเสียงใคร
แมวอยู่ไส
แมวอยู่หลังบ้าน นั่น นั่น แมวแมวลูก
หืม มีนี่ใช่
เสียงแมวอ่ะ
รถน่ะได้ยินเสียงแมวแมวอยู่
เออ เนี่ย ไปดูหลังบ้าน
ไข่พี่น้องไข่นี่ ไข่ดันเนาะ บ่บ่มีไข่สดแล้วมีแต่ซื้อมาแต่ตลาด ลูกสาว กำลังทำความสะอาด น้องน้ำหยุดแล้วว่าซั่น อุ้ย ผ้าห้องบ่ น้องน้ำหยุดทำเลย อันหนึ่งได้สลอย คนไก่อันหนึ่งไปใช่ คือเห็นแต่อันน้อย